ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนานพระกรุวัดเก๋งจีน จังหวัดระยอง หากนับย้อนหลังไปประมาณเมื่อพันกว่าปี เมืองระยองถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอม ซึ่งมีเมืองนครธมเป็นราชธานี ในขณะที่พวกขอมกำลังเรืองอำนาจอยู่นั้น บนดินแดนสุวรรณภูมิ อันเป็นประเทศไทยในทุกวันนี้ ขอมได้สร้างเมืองหน้าด่านที่สำคัญเอาไว้หลายแห่งเช่น ที่เมืองพิมายโคราช เมืองละโวลพบุรี และเมืองอโยธยาเป็นต้น สลับเมืองหน้าด่านทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของนครธมที่ขอมสร้างขึ้น ก็ได้แก่เมืองจันทบุรีในปัจจุบัน ซึ่งตัวเมืองเดิมตั้งอยู่หน้าเขาสะบาบในบริเวณใกล้เคียงกับวัดทองของจังหวัดจันทบุรี ดังปรากฏมีซากกำแพงเมืองก่อด้วยศิลาแลงและเชิงเนิน และสิ่งที่มีการขุดพบก็มีศิลาจารึกและศิลาซุ้มประตู โดยมีการสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเมืองขอมมาตั้งแต่สมัยโบราณ ตามตำนานพื้นบ้านเรียกว่าเมืองนางกาไว ปัจจุบัน ยังมีตำบลบ้านขอมอยู่ในเขตท้องที่อำเภอมะขามของจังหวัดจันทบุรีอีกด้วย สำหรับเมืองระยองซึ่งเป็นเมืองเก่าที่มีอาณาเขตติดต่อและ ใกล้กับเมืองจันทบุรี อาจจะเรียกได้ว่าเป็น เมืองที่ผ่านไปสู่ดินแดนทวาราวดี จึงอนุมานว่าขอมน่าจะเป็นชนกลุ่มแรกที่มาสร้างเมืองระยอง แต่ก็ไม่สามารถที่จะบอกให้ชัดเจนลงไปได้ว่า ใครเป็นผู้สร้าง ซึ่งพอที่จะประมาณเอาว่าเมืองระยองแห่งนี้เป็นชุมชนที่สร้างมานานนับเป็นร้อยๆปีมาแล้ว ประวัติศาสตร์ของเมืองระยองที่มีหลักฐานค่อนข้างเด่นชัดแน่นอน เริ่มขึ้นเมื่อประมาณ200กว่าปีนี้เท่านั้น ความโดดเด่นของเมืองระยองเริ่มแจ่มชัดขึ้นเมื่อปลายของสมัยกรุงศรีอยุธยา หรือระหว่างปีพ.ศ. 2306 ถึง 2310 ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกเพียงไม่นาน ในราวปีพุทธศักราช 2309 พญาตาก พระเจ้าตากสินมหาราชได้รวบรวมไพร่พลทหารกล้าได้จำนวนประมาณ500คน ตีฝ่าวงล้อมของข้าศึกออกมาทางทิศตะวันออก โดยสู้พางหนีพางจนหลุดพ้นออกจากกรุงศรีอยุธยามาได้ รอนแรมหยุดพักพลตามป่าเขาลำนำไพหลบหนีพม่า จนมาถึงบ้านพานนกแขวงเมืองนครนายก แล้วจึงเดินทัพผ่านมาเรื่อยๆจนมาถึงดงศรีมหาโพธิ์ แล้วเดินทางมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันออกผ่านเมืองชลบุรี แล้วเลาะเลียบชายฝั่งทะเลไปจนถึงเมืองระยองและไปหยุดพักทัพอยู่ที่บ้านน้ำเก่า ในเขตอำเภอบ้านค่ายในปัจจุบัน ซึ่งเป็นบทบาทสำคัญของการกอบกู้ชาติบ้านเมืองในครั้งนั้น ถ้าจะกล่าวถึงพระเครื่องของเมืองระยองแล้วจะไม่มีพระกรุเก่าที่มีอายุสูงมากนัก เพราะส่วนใหญ่จะเป็นพระที่สร้างในสมัยอยุธยาตอนปลายหรือต้นกรุงรัตนโกสินทร์เท่านั้นเอง ที่พอจะมีชื่อเสียงเป็นพระกรุเก่าของจังหวัดนี้ก็จะเห็นได้แก่พระที่พบบริเวณวัดเก๋งจีน วัดเก๋งจีนจังหวัดระยองเป็นวัดที่สร้างในช่วงสมัยอยุธยาตอนปลาย ซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นวัดร้างอยู่ตรงบริเวณโรงพยาบาลประจำจังหวัดของจังหวัดระยอง เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2515 ได้มีการขุดพบพระเนื้อชินปนตะกั่วเป็นจำนวนมาก บริเวณ วัดเจ๋งจีน พระกรุวัดเจ๋งจีนที่มีอายุการสร้างนับร้อยปีมีการสร้างจำนวนมาก คาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 84,000 องค์ สำหรับประวัติการสร้างของพระกรุวัดเก๋งจีนนี้เดิมมีเรื่องเล่าอยู่สองกระแส ก็คือกระแสแรก หลวงปู่สังซึ่งเป็นปู่ของหลวงปู่ทิมเป็นผู้สร้างไว้ และอีกกระแสหนึ่งก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินเป็นผู้สร้าง แต่ปัจจุบันค่อนข้างเชื่อไปทางกระแสแรกมากกว่า ซึ่งพระกรุนี้ มีอยู่หลายพิมพ์ทรงโดยส่วนมากเป็นพิมพ์พระประจำวัน วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ แล้วก็มีพิมพ์แปลกๆอยู่บ้างเช่นพิมพ์ปาฏิหาริย์ พิมพ์พระสังกระจายพิมพ์อัครสาวก พิมพ์นางกวัก พิมพ์ช้างพิมพ์ลิงเป็นต้น ศิลปะเป็นยุครัตนโกสินทร์พอจะประมาณได้ว่า อยู่ในยุคของสมัยรัชกาลที่ 3 ประมาณปีพ.ศ. 2367 ถึง 2393 โดยสามารถเทียบเคียงกับพระวัดกลางตลาดภูซึ่งมีการปฏิสังขรณ์ใหญ่ โดยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 และมีการสร้างพระไว้ติดไว้ที่ผนังโบสถ์เช่นเดียวกัน โดยผู้สร้างพระวัดเก๋งจีนนี้มีนักนิยมพระเครื่องชื่อดังบอกว่า สร้างโดยปู่เท่าสังอดีตเจ้าอาวาสวัดเก๋งจีน โดยปู่เท่าสังรูปนี้เป็นปู่ของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่แท้ที่จริงแล้วในสมัยนั้น ผู้ที่เป็นคนสร้างพระจำนวนมากขนาดนี้ได้ก็ต้องเป็นผู้ที่มี บารมีมากพอสมควร ตามคำบอกเล่าครั้งเมื่อพบพระกรุวัดเก๋งจีน จะติดอยู่กับผนังโบสถ์เก่าในวัดร้าง และส่วนหนึ่งวางกองอยู่กับพื้นก็มีอยู่จำนวนมาก พระพิมพ์ที่พบบางท่านว่ามากกว่า 20 พิมพ์ บางท่านก็บอกว่ามีมากกว่า 70 พิมพ์ พระที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อชินเงิน บางองค์แก่ตะกั่ว และที่เป็นตะกั่วสนิมแดงก็มีแต่ก็พบน้อยมาก บ่อยครั้งที่จะพบพระที่ชำรุดเพราะพระกุนี้ มีขนาดบางประมาณ 1-2 มิลลิเมตร เท่านั้น ในส่วนของพิมพ์ทรงของพระกรุนี้จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เส้นจีวรหรือสังกติมีลักษณะนูนเด่นคมชัดลักษณะคล้าย ลายเส้น และจะมีความอ่อนช้อยไม่แข็งทื่องดงามมาก ในบางพิมพ์บริเวณใบหน้าจะปรากฏใบหูตาจมูกและปากอย่างชัดเจน ใบหูพระจะโค้งมนคล้ายหูบายสี ส่วนใหญ่บริเวณดวงตาของพระทั้งสองข้างจะนูนเด่นคล้ายกับเม็ดงา บางองค์จะมีรอยตะปูตอกลงเพื่อให้เห็นมิติของดวงตาสวยงามชัดเจนขึ้นบริเวณฐานพระ และหลายพิมพ์ จะมีลายเส้นสลับฟันปลาหรือเป็นแบบเส้นตรงก็มี บริเวณส่วนด้านหลังพระส่วนใหญ่จะเป็นแบบหลังกระดานและจะต้องปรากฏลายเส้นคล้ายเสี้ยนไม้ ส่วนที่เป็นลักษณะแบบหลังเรียบๆไม่มีลายเสี้ยนไม้ หรือหลังแบบลายผ้าไม่เคยพบเจอ แต่อาจก็จะเป็นไปได้ถ้าพระองค์นั้นถูกใช้มาจนสึก พระเกือบทุกองค์จะปรากฏคราบหินปูนอาจมีเศษดินหรือเม็ดทรายติดด้วยบริเวณส่วนด้านหลังนี้ เนื่องจากพระส่วนหนึ่งได้ถูกนำไปติดตามผนังโบสถ์และบางองค์อาจจะปรากฏคราบกาวติดอยู่ด้วย กาวในที่นี้บางท่านบอกว่าเป็นปูนขาว ข้าวสุกบดผสมกับน้ำอ้อยยางไม้ และพวกคลั่งซึ่งก็พบน้อยมาก ซึ่งจุดประสงค์หลักของการทากาวก็เพื่อจะนำพระไปติดกับผนังโบสถ์นั่นเอง พระที่พบจำนวนหนึ่งจะมีการปิดทองไว้ด้านหน้ามาแต่เดิมและก็มีจำนวนอีกมาก จะไม่มีการปิดทองแต่โดยภาพรวมแล้วพระที่มีการปิดทอง จะทำให้พระดูเด่นยิ่งขึ้นยิ่งองค์ที่ปิดทองเต็มๆแล้วจะสวยงามมาก ครับ และนั่นก็เป็นวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้ เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ